ถานการณ์พื้นที่ชายแดนกันบ้างนะครับ
ใช่ค่ะ พาไปดูการดูแลกลุ่มเปราะบางในพื้นที่แนวชายแดนนะคะ โดยล่าสุดค่ะทางรัฐบาลเปิดศูนย์รับดูแลกลุ่มเปราะบางผู้สูงอายุ เจ็ด แห่งที่สุรินทร์สร้างความมั่นใจให้ประชาชนชายแดนค่ะ นายจิรายุห่วงทรัพย์คณะกรรมการศูนย์เฉพาะกิจบริหารสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชา เปิดเผยว่ารัฐบาลได้เปิดศูนย์ดูแลประชาชนจำนวน เจ็ด แห่งในพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์เพื่อดูแลประชาชนในกลุ่มเปราะบาง อาทิ ผู้สูงอายุ ผู้ป่วยติดเตียง และประชาชนบางส่วนที่ยังมีความกังวลต่อสถานการณ์ โดยขณะนี้ค่ะมีประชาชนมาใช้บริการในพื้นที่อำเภอเมืองสุรินทร์ประมาณ สองร้อย คน
สถานการณ์ในพื้นที่ สี่ จังหวัดตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาของกองทัพภาคที่ สอง ช่วงเช้าวันนี้นะครับ รายงานสถานการณ์ยังเป็นไปตามปกติ ไม่มีเหตุการณ์ประทะระหว่างกำลังทหารไทยกับกัมพูชา และขอให้ติดตามข่าวสารจากหน่วยงานภาครัฐที่เป็นทางการเท่านั้นนะครับ เพื่อป้องกันความสับสนจากข่าวลือหรือว่าข้อมูลที่คลาดเคลื่อน ซึ่งรัฐบาลและกองทัพภาคพร้อมรักษาอธิปไตย โดยการเปิดศูนย์ดังกล่าวเป็นไปตามมาตรการในการดูแลผู้สูงวัย กลุ่มเปราะบาง และคนพิการเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่ โดยผู้ว่าราชการจังหวัดจะเป็นผู้ดูแลในทุกมิตินะครับ
แม้ว่าช่วงนี้จะอยู่ในช่วงของการหยุดยิงตามข้อ